เวลาเราผ่าตัดเข้าไปสิ่งที่เราจะเห็นนะครับเราก็จะเห็นว่าตับเนี่ยมีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มีไขมันไปพอกอยู่ปริมาณไขมันที่อยู่ในช่องท้องก็จะเยอะเรียกว่าเหมือนคล้ายๆเป็นทะเลของไขมันในช่องท้องครับ
ความร้ายของไขมันที่สะสมอยู่ภายในร่างกายหรือไขมันในช่องท้องนี้เนื่องจากว่าตัวมันสามารถสลายและเข้าสู่เส้นเลือดในกระแสเลือดได้มันก็จะไปเกาะอยู่ตามอวัยวะต่างๆถ้ามันไปสะสมอยู่ในตามสมองคนไข้ก็สามารถเกิดโรคหลอดเลือดสมองตีบหรืออัมพฤกษ์อัมพาตได้หรือถ้าเกิดมันไปเกาะที่เส้นเลือดหัวใจคนไข้ก็อาจจะมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกหรือเกิดหลอดเลือดหัวใจตีบได้ในสมัยก่อนเราอาจจะเห็นว่ากว่าที่เราจะเป็นโรคหัวใจกว่าที่เราจะเป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตอาจจะต้องอายุ ห้าสิบหกสิบ ขึ้นแต่เนื่องจากพฤติกรรมในปัจจุบันทุกคนอ้วนกันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ้วนลงพุงกันเยอะขึ้นเห็นว่าอายุ สามสิบ หรือ สี่สิบ ปีเราก็อาจจะเริ่มเป็นโรคพวกนี้ได้แล้ว เราจะทราบได้ยังไงว่าเรามีไขมันชนิดนี้เยอะในร่างกายก็จะให้คนไข้วัดเส้นรอบพุงครับโดยที่เราจะวัดจากตำแหน่งที่กว้างที่สุดผ่านสะดือแล้วเราจะเปรียบเทียบกับความสูงของเขาหารด้วยสอง ถ้าเกิดเมื่อไหร่เส้นรอบพุงมากกว่าส่วนสูงหารสองของเขาแปลว่าเขาเริ่มมีภาวะที่เรียกว่าอ้วนลงพุงดังนั้นคนที่เราดูว่าน้ำหนักน้อยแต่ความจริงแล้วเขาอาจจะมีภาวะอ้วนลงพุงซ่อนอยู่ก็ได้
การดูดไขมันวิธีดังกล่าวนะครับมันจะหมายถึงการกำจัดไขมันชั้นใต้ผิวหนังของเราออกไปนะครับแต่ตัวไขมันที่ไม่ดีนะครับสะสมอยู่ในช่องท้องตัวนี้ไม่สามารถกำจัดออกไปจากร่างกายโดยวิธีการดูดไขมันหรือไลโปซักชันได้อย่างที่หลายๆคนเข้าใจครับ
วิธีที่จะทำให้ไขมันที่เกาะในช่องท้องออกไปของเราเลยอันที่สำคัญอย่างแรกเลยครับคือเราคงต้องคุมอาหารก่อนแต่การคุมอาหารอย่างเดียวไม่สามารถที่จะทำให้ไขมันที่สะสมในช่องท้องออกไปได้นะครับต้องร่วมกับการลดน้ำหนักตัวและการออกกำลังกายแนะนำว่า สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาทีต่อวันอย่างน้อย ห้า ครั้งต่อสัปดาห์เราจะเริ่มไปดึงพลังงานที่เราสะสมไว้ต่างๆก็คือไขมันในช่องท้องหรือไขมันที่เกาะอยู่ในตามอวัยวะต่างๆออกมาถึงเป็นสาเหตุที่เราเลยแนะนำว่าควรจะออกให้ถึง สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาที แค่อ้วนลงพุงก็ไม่เห็นมีอะไรแต่ความจริงแล้วมันกำลังบอกเราที่สำคัญครับว่าการเกิดอัมพฤกษ์อัมพาตการเกิดหัวใจล้มเหลวมันจะมาในไม่ช้านี้ดังนั้นเราไม่ควรจะละเลยคิดว่ามันเป็นแค่เพียงความอ้วนธรรมดาครับ